ดูใน TikTok ค่ะ
อ๋อ ดูในออนไลน์ และขอพรเหรอครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วได้จริงเหรอ
ได้สามตัวตรงเลย
เฮ้ย สามตัวตรงเลย
เช่าผ้ายันเป็นสองผืนเอาตัวเลขอะสอดไว้ใต้นั้นแล้วบอกนั่นแล้วก็ได้โชคจริงได้จริง
ครับ เออ
คุณแม่ขอพรผ่านเฟซผ่านอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ย
แล้วมันก็สำเร็จ
ทีนี้สิ่งที่มันแปลกๆก็คือแบบนี้พอกลับบ้านไปอะค่ะ เริ่มมีเงินเข้าบัญชีเฮ้ยมันรัวๆเลยนะ มันเข้ามารัวๆ
ฤาษีองค์ยืน
เฮ้ย
ไปชี้ว่าทำไมมึงมาแล้วไม่กลับมากราบกู
ในฝันเหรอ
มันไม่ฝันมันเป็นหลับตาปุ๊บเห็นเลย
สวัสดีครับผมโก้สถานีความเชื่อวาไรตี้ความเชื่อชุมชนคนสายมู วันนี้ผมมาอยู่ที่วัดจันทร์อำเภอนครหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยา องค์บรมครูเพชรฉลูกัน หรือพ่อแก่เงินล้านปางตีตะโพนเรียกทรัพย์หนึ่งเดียวของเมืองไทย ที่กำลังจะทำการหล่อองค์ใหญ่ที่เป็นทองเหลืองใหญ่ที่สุดในโลก
สำหรับการบูชาองค์พ่อแก่เพชรฉลูกัน คนโบราณครูบาอาจารย์ยุคเก่าๆยุคก่อนๆโดยเฉพาะผู้ที่เรียนเวทเรียนมนต์พระคาถาหรือแม้กระทั่งนักโหราศาสตร์ศิลปินในศาสตร์วิชาการต่างๆให้ความเคารพให้ความศรัทธาองค์พ่อแก่เพชรฉลูกันเป็นอย่างมากเพราะถือว่าท่านเป็นครูที่มีบุญญานุภาพมีบุญญาฤทธิ์มีอิทธิฤทธิ์มากคนโบราณนี้ถือมากว่าท่านนี่เป็นครูที่แรงและเพราะฉะนั้นการบูชาครูเพชรฉลูกันโดยเฉพาะผู้ที่ทำมาหากินไม่ขึ้นดวงตกทำอะไรติดขัดไม่คล่องตัวนี่ถ้ามาฝากดวงชะตามายกดวงชะตาฝากตัวเป็นลูกเป็นหลานบูชาครูบาอาจารย์องค์นี้และถือครูบาอาจารย์องค์นี้ให้ขึ้นก็เป็นที่ประจักษ์ก็ประสบผลสำเร็จประสบผลสำฤทธิ์มาโดยมากส่วนใหญ่ที่เข้ามาก็เป็นไปในทิศทางที่ดีไม่ว่าจะเป็นโชคลาภหน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองขึ้นไปโดยลำดับ
ตอนแรกเลยอะเห็นแค่แบบว่าใน TikTok คุณแม่ขอพรผ่านเฟซผ่านอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ย
แล้วมันก็สำเร็จ
ผ่านออนไลน์เหรอ
อาใช่
มือถืออะนะ
นั่นแหละผ่านออนไลน์สำเร็จเขาก็เลยไปไปวันแรกก็คือไปไหว้ก่อนแล้วคราวนี้ก็เลยแบบว่าอยากจะได้องค์ปู่อะมาบูชาก็เลยได้เป็นองค์ปฐมมาบูชาพอไปวันแรกก็แม่เขาขอเรื่องงานก็ได้ยอดเลยได้ยอดตามที่เขาขอไว้แล้วคราวนี้ก็โชคลาภอะไรเขาก็มีตลอดล่าสุดแม่เขาก็ได้โชคมาได้บอกปู่ไว้ว่าถ้ามีโชคมีลาภจะนำพุ่มนกยูงมาถวายแล้วก็เลยเป็นเจ้าภาพสร้างพ่อแก่องค์นี้เป็นเจ้าภาพไว้แสนหนึ่ง
อะ อืม เออ เห็นว่า แสนหนึ่งเลยเหรอครับโอ้อนุโมทนาบุญนะครับ
ใช่ครับแสนหนึ่งสาธุครับมันขึ้นอยู่กับแบบความศรัทธานะบางทีเราก็พูดลำบากจะให้คนเขาเชื่อเหมือนแบบอย่างที่เราไว้อาใช่ก็ลองมาตีตะโพนขอพรพ่อแก่เพชรดู
ครับ เหมือนเราไม่ได้เออ ครับ ครับ ๆ
บางทีเราอาจจะมีบุญสัมพันธ์กันกับท่านอาจจะโชคดีก็ได้
อืม ๆ ๆ
ดูใน TikTok ค่ะ
อ๋อ ดูในออนไลน์ และขอพรเหรอครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วได้จริง ๆ เหรอ
ได้สามตัวตรงเลย
เฮ้ย สามตัวตรงเลยถวายน้ำ
ตอนนั้นถวายน้ำกับข้าวสาร ก็พ่อป่วยก็อาการไม่ดีก็มาขอพ่อแก่บอกว่าให้พ่อดีขึ้น
เออ ครับ
ก็ตอนนี้พ่อก็ดีขึ้น
จะท่องคาถาของพ่อแก่ถ่ายรูปไว้แล้วก็มองไปที่รูปนิ่มเอาที่นิ่มเขียนอะ
จ้ะ ครับผม เออตัว
วางไว้ใต้พานเช่าผ้ายันเป็นสองผืนเอาตัวเลขอะสอดไว้ใต้นั้นแล้วบอกนั่นแล้วก็ได้โชคจริงได้จริง
ครับ เออ
หนูมาจากกรุงเทพหนูก็มีโอกาสได้ต่อแถวแบบเจิมมือใช่ไหมคะเอานามบัตรที่บริษัทให้อาจารย์แบบว่าช่วยส่งพลังให้
จ้ะๆ
ทีนี้สิ่งที่มันแปลกๆก็คือแบบนี้พอกลับบ้านไปอะค่ะ มันเริ่มมีเงินเข้าบัญชี มันจำนวนเยอะจำนวนน้อยหรือใครที่แบบเราขอเงินมาค่อนข้างจะนานแล้วไม่ได้ หรืออะไรที่ตกเบิกบริษัท หรืออะไรที่แบบมันเข้ามาแบบ ปิ้งปิ้งปิ้งหนูก็ยังงงว่าแบบเอ้ยมันรัวๆเลยนะ มันเข้ามารัวๆเรามาแล้วเหมือนแบบพ่อแก่เมตตาอย่างเงี้ยค่ะเรามันมีอะไรเข้ามาดีๆจริงๆอะค่ะพี่
ครับ จ้ะจ้ะ
มาจากชลบุรีค่ะกลับจากครั้งแรกไปเนาะรู้สึกว่ามีฤาษีองค์ยืน
อุ๊ย จ้ะ เฮ้ย
ไปชี้ว่าทำไมมึงมาแล้วไม่กลับมากราบกู
ในฝันเหรอ
มันไม่ฝันมันเป็นหลับตาปุ๊บเห็นเลยคือถามพ่อเราว่าพ่อวันนั้นเราไปอ่ะมีฤาษีองค์ยืนไหมซึ่งเราก็ไม่เห็นความรู้สึกอ่ะเขายกมือขึ้นชี้หน้าหรือว่าทำอะไรก็บอกว่าถือไม้เท้าหนูเราแบบขนลุกเลยพอมากราบเท่านั้นแหละค่ะอือหือร้องไห้แบบขอแบบคือเรามาแล้วนะเราตามที่เราพูดว่าเราจะต้องมาอะไรเงี้ยก็แบบมีอาการตอนลงก้มลงสุดตรงนี้เลยใช่ก่อนที่จะมาก็ได้ได้โชคมานิดหน่อยจากที่ไม่ได้ได้มาตั้งนานแล้วก็ได้มาจริงๆ
เออ เป็นไง ณตรงนี้เลยนะครับ
สำหรับญาติโยมผู้มีศรัทธาโดยเฉพาะลูกหลานองค์บรมครูพระเพชรฉลูกันพ่อแก่เงินล้านตีตะโพนเรียกทรัพย์หนึ่งเดียวในเมืองไทยท่านที่มากราบมาไหว้นะเราเน้นย้ำอยู่เสมอว่าอะไรก็แล้วแต่ไม่เกินหนึ่งสมองไม่เกินสองมือของเราเรามีความเชื่อมีความศรัทธาที่ถูกต้องมีความศรัทธาที่ดีพร้อมประกอบด้วยสติปัญญาตั้งมั่นคือเชื่ออย่างมีสติเชื่ออย่างมีเหตุมีผล
ไม่ใช่ว่าเทพไทยเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์มันไม่มีอยู่จริงนะแต่บางทีบางคนก็ขอได้บางคนก็ขอไม่ได้ก็อาจจะขึ้นอยู่กับบุญกรรมของแต่ละคน
มันเป็นเรื่องที่
มีอะไร เออ
แบบไม่สามารถพิสูจน์ได้แต่มันอยู่ที่ศรัทธาของตัวเองคิดดีทำดีก็จะได้สิ่งดีๆตอบแทน
เออ นี่คือบทสรุปเนาะ
เราไม่สามารถไปให้ใครมาเชื่อได้ไงต้องให้เขามาสัมผัสเอง
ครับ
ให้เขามาลองได้พูดได้ขอแล้วเขาจะรู้ว่าได้จริงๆ
การสร้างองค์บรมครูก็เป็นอนุสติอย่างหนึ่งให้ลูกหลานได้ระลึกนึกถึงถึงบุญญานุภาพครูบาอาจารย์แม้จะเป็นพระฤาษีก็เป็นผู้ที่มีศีลมีตบะมีอิทธิฤทธิ์มีบุญญานุภาพสามารถดลบันดาลความปรารถนาของลูกหลานที่มีบุญสัมพันธ์ให้บังเกิดผลสำเร็จบังเกิดผลสำฤทธิ์มาบูชาปู่ที่นี่ก็อยากให้ท่านได้รับมงคลติดเนื้อติดตนประดับสติปัญญาประดับบารมีของท่านไปประกอบสัมมาอาชีพไปดำเนินชีวิตอย่างมีสตินะเป็นกำลังจิตเป็นกำลังใจให้ท่านประกอบสัมมาอาชีพได้เจริญรุ่งเรืองหน้าที่การงานบังเกิดความเจริญก้าวหน้างอกงามไพบูลย์ต่อไปในอนาคตก็ขอเจริญพรเจริญสุขทุกคนทุกท่าน